เฮ้ย ผมว่ากล้องจะจับมันไม่ได้นะ คุณจับทันไหม
ไม่รู้อะ
ฮะ
ผมไม่เห็นอะไรตะเกีย ผมล้มลงไปผมก็ไม่เห็นอะไรแล้วอะ
พี่วาฬ
ครับ
เขาจะไปกันแล้วพี่
ผมเจ็บขาครับโดนชายปริศนาหรืออะไรก็ไม่รู้ถีบตกน้ำครับพี่
พี่เจอตัวมันเลยเหรอ
มันมาถีบแล้วมันก็ไป
ไหวไหมพี่
นี่ครับผมเป็นแผล
อ๋อ
เจ็บขามากเลยครับ
ครับขาบวมเลยพี่
บวมอยู่แล้ว
บวมทั้งตัวเลยพี่
พี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นครับ
เพราะพี่ไปที่อื่นพี่ไปไหนอะ
จะไปล่องห่วงยางพี่ในแม่น้ำไปดิพี่ไหวเปล่าเดี๋ยวเพื่อเจอชายปริศนาเดี๋ยวผมจัดการให้
เราก็ต้องไปนะเพราะว่าเรามาที่นี่ทั้งทีเนี่ยถึงเจ็บเราก็ต้องยอมครับทุกคนจริงๆก็เจ็บแหละแต่ว่าก็ ทนได้เพื่อท่านผู้ชมทุกคนที่อยากจะเห็นการที่เรามาเที่ยวกัน เนี่ยเห็นไหมดูดิเป็นแผลจริงนี่เห็นไหม เราไม่ได้ทำแผลปลอมนะ ไปทุกคนไป โอ้ยเตะห่วงยางไปผมทำไม
โอ้
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มล่องห่วงยางกันแล้วนะตอนนี้เตรียมตัว อันตรายไหมครับพี่
ไม่
พี่ให้เขาพูดสิพี่
แล้วแต่น้ำหนัก
เวลาเราล่องนี่เราล่องไงใส่สวมไปเลยเหรอครับ
เราก็นั่งอย่างนี้
แล้วก็นอน
นอนเลยนอนเลย
แล้วก็อะไร
ก็ได้นอนในรูพี่ไปหารูนอนก่อน
ช่วยผมด้วยนะ ผมว่าน้ำไม่แข็งคุณช่วยผมด้วยนะ
เราคนละห่วงกัน
ฮะ
เราคนละอันกัน
เฮ้ยช่วยผมด้วย
คุณนุชเขาเคยทดสอบแพ้ไหมครับว่าถ้าเกิดแบบนี้อยู่ด้วยกันแล้วมันจะเป็นแบบว่ายังไงอ่ะมันจะจมไหมอ่ะ
จมครับจมครับ
อ้าว
จมครับใช่พี่วานคนเดียวแพ้เลยครับ
นี่ไง พี่วานมาอยู่ตรงนี้
อ๋อผมแพ้กลางโอเคครับ
เอาแพ้ด้วยเหรอ
ครับ
ไม่เราก็
ลอยปล่อย
อ๋อ
เราจะได้ไม่มันจะได้ไม่ไปพร้อมกัน
นะครับระวังนี่นอก
何お前はもう死んでいる。
เป็นไรมาพี่
เดี๋ยวเฮ้ยแบต โอ้ยจะเปียกวะพี่
พี่ไม่เคยเห็นช้างน้ำ
หวานเกยตื้น
ช้างนะเอาไว้ไกล
กล้องเห็นไหมไม่มีใครเห็นนะเห็นเหรอ
หายไปหมดเลย
โอ้ทุกกล้องเลย
โอ้ยขำเว้ย
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts.
เช้าอีกวันหนึ่งนั้นหลังจากที่ เมื่อวานน่ะเราไปแบบล่องห่วงยางมาแล้วก็สนุกสนานกันมากโดยที่ว่าเมื่อวานเนี่ยไม่มีชายปริศนามากวนเลยเนาะแต่ว่าวันก่อนหน้านั้นคือมันทำร้ายพี่วาฬจนแบบขาพี่วาฬเนี่ยเป็นแผลเลยนะดู นี่ นี่มันจับตาเราอยู่ตลอดจริงๆเดี๋ยวเรากลับแล้วตอนนี้เรารอกินข้าวแล้วเราก็กลับเจอกันที่เชียงใหม่ แล้วมาดูกันว่าเราจะหาร่องรอยของชายปริศนา ได้หรือไม่ครับทุกคนตอนนี้เราต้องเรียกลูกสาวเรามาก่อน
ต้นเรากล้องมาถ่ายบ้างไหม
ลูกสาวเราไปไหน <laughs> ลูกสาวเรามาแล้ว
อ๋อแล้วลูกแมวตรงไหน
นี่มาแล้ว เราล่ำลาลูกสาวกัน เราล่ำลากันด้วยลูกสาวของเราครับสวัสดีครับ ทำไมเราไม่ใช้วิธีนี้จากคอมเมนต์ที่หลายๆคนนะบอกมานั่นก็คือ การให้เอา ID โทรศัพท์อีกอันหนึ่งใช่ไหมปลอมก็ไปเพื่อไปคุยกับชายปริศนา
ความคิดดี
ลืมไปเลยเนาะมัวแต่ไปวิ่งไล่จับมันเนาะแต่
เออ
จากคลิปที่แล้วเราโดนจู่โจม จากอะไรก็ไม่รู้เราก็กล่าวหาไว้ก่อนเลยว่าน่าจะเป็นชายปริศนาที่มาจู่โจมเรานะเดี๋ยวให้โดเอา ID ของโดอะทักไปหามันดูซิว่ามันจะขายไหมแล้วมันจะตอบไหมนะทุกคน เราให้น้องโดนะที่เป็นเครื่องน้องโดเนี่ยมือถือน้องโดเนี่ยได้ทักไปหาชายปริศนามันตอบมาจริงๆด้วยพี่วานถามว่า มีไข่ปริศนาไหมมันบอกว่า ไข่ไม่มีแล้ว มีแต่กล่องปริศนาเราก็เลยถามว่าในกล่องมีอะไร มันบอกอีกแล้วว่าบอกไม่ได้เท่าไหร่ ราคาที่มันบอกก็คือ 10,000 บาทเหมือนเดิมเป๊ะเลยดู
แบบเดิมเลย
ราคาเดิมแบบเดิมเลยตอนนี้เราไม่พูดท่านทำเพลงเราไม่กวนตีนมันด้วยนะเราไม่อะไรกับมันเราบอกว่าเอารับของได้ตรงไหนมันบอกว่าเดี๋ยวจะส่งพิกัดไปให้ถึงแล้วบอกมาอีกทีแล้วกันพี่วานก็เลยบอกว่าได้ ตอนนี้เราทำได้แค่นั่งรอพิกัดที่มันจะส่งมาให้นะซึ่งเราก็ไม่อยากจะไปเร่งเร้ามัน
อืม
เพราะเดี๋ยวมันไม่ขายให้เราเราจะไม่สามารถ จับตัวมันได้ ถึงบ้านสักทีนะทุกคนเดี๋ยว พี่วานต้องขออนุญาตเอาของไปเก็บก่อนตอนนี้ เราก็เตรียมเงินให้มันแล้ว 10,000 บาท รอนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมา เราจะ รีบไปหามันทันทีเลยตอนนี้เราต้องเก็บก่อนนะทุกคน จืด ฮึบ มาว่ะมาว่ะเฮ้ยตอนนี้เรารออย่างไม่มีจุดหมายมานานแล้วพี่วานก็เลยจะลองมาเล่นเกมซึ่งพี่วานก็จะแนะนำให้ทุกคนได้ลองเล่นกันเกมนี้นะเป็นเกมคีบตุ๊กตาออนไลน์จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะเป็นเกมคีบตุ๊กตาสไตล์วางแผนนะเกมนี้มีชื่อว่า ufokatcher ครับทุกคนมันเล่นในเว็บไซต์นะก็เข้าไปปุ๊บอันนี้พี่วานมีอยู่แล้วนะเห็นไหมเขียนว่า ufokatcher.com เข้าไปเลยแล้วก็ไปสมัคร ID Login นะสมัครใหม่ใครที่ไม่เคยสมัครก็สมัครถ้าเราอยากจะเติม point อ่ะสมมติพี่วานเติม point ก็จะเติมตรงนี้นะกดไปที่ point นี่มันก็จะให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะทุกคน โอเค เราเข้ามาแล้วนะนี่มันจะมีแพ็กเกจให้เราเลือกนะก็คือเป็นแพ็ค1 99 point บวก10โบนัสก็99 บาทแพ็ค2 249 point แล้วก็แพ็ค3 389 point แพ็ค4 669 point มันก็จะมีโบนัสตลอดนะแพ็ค5 879 point แพ็ค6 1,759 point และแพ็ค7 3,500 point ก็เฉลี่ยนะ1 point 1 บาทแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อ point มากก็จะมีโบนัสเพิ่มให้เดี๋ยวพี่วานอะซื้อแพ็ค6นะทุกคนมัน 1,759 point ก็เท่ากับ 1,759 บาทบวก142 โบนัสเรามี5คูปองส่งฟรีนะก็คือเราส่งฟรีได้5ครั้งหรือว่าเราเติมเงินดูก่อนปั๊บเราก็โอนเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็รอให้เงินเข้าระบบได้เลยนะทุกคน ในระหว่างที่เรารอแต้มกำลังมานะทุกคนเราก็จะมาลองเล่นดูก่อนสักอันหนึ่งเพราะพี่วานมีแต้มเหลืออยู่เฮ้ยนี่ไซส์จัมโบ้เราเปิดหัวได้ไซส์จัมโบ้ก่อนเลยเอาเป็นซาโตชินี่เอาอันนี้เลยเข้าไปปุ๊บซาโตชิเลยนี่ปึ๊บ ว้าวนี่เดี๋ยวลองเล่นก่อนเลยนะทุกคน ตืด ตืด หนีบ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  อ้าวเคลียร์ได้ครับทุกคน เอาดิเอาดิต่อเลยต่อเลย มา จี๊ด ทิมทิมทิมตึ๊บอุ้ยเอ้ยเอ้ยจะหล่นแล้วจะหล่นแล้วจะหล่นแล้วได้เสียแล้วทุกคนตอนนี้ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเติมเงินแล้วนะครับ30 นาทียังไม่เข้านะครับสามารถเข้าไปที่ LINE นะครับ LINE @ufokatcher นะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับทุกคน มาว่าเฮ้ยนี่ไงครับทุกคนเยี่ยมยอดที่สุดคุณคือนักจับตุ๊กตาตัวจริง มาแล้วครับทุกคนถ้าใครสนใจสมัครเข้าไปเขียนโค้ดนะว่าวาน05เหมือนพี่วานอ่ะจะได้รับโบนัสอีก 10% ทันทีเลยเดี๋ยวเราเติมพอยต์ก่อนอันนี้ก็เท่ากับแพ็คโคกบวก5ส่งฟรีรวมทั้งหมด 1,719 บาทกดเน็กครับแล้วก็กดยืนยันการสั่งซื้อปั๊บนี่โค้ดเห็นไหมทุกคนข้างล่างโค้ดวาน05จะบวกโบนัส 10% เท่ากับบวก176โบนัสเราจะมี QR นะ QR code นะพร้อมเพย์นะเราก็ดาวน์โหลด QR code นี่อันนี้ไว้นะเราก็เข้าไปจ่ายเงินในแอปธนาคารได้เลยทุกคน เอาที่แต้มน้อยๆก่อนเอาหมีเลยปุ๊บนี่จัดเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ตรงกลางลองคีบตรงกลางดูก่อนนะ ปั๊บปั๊บ ขึ้นไหม ไม่สะเทือนเลย คราวนี้ลองคอก็เกือบคอนะ ลองกลางตัวดูนะครับ ต่อ จืด เอ้ยขยับหน่อยเว้ยจืดนี่ค่อยๆขยับมันปั๊บ เหลี่ยมดีครับทุกคน นี่แหละครับนี่แหละครับมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปเล่นห้องอื่นกันต่อครับทุกคนลองเล่นซูนิโอบ้างรางวัลก็ใหญ่กว่าเดิมหน่อยหนึ่ง จืดเหลี่ยมแรกเรายังไม่รู้ลองดู คีบตรงตูดก่อนตืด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  ไม่สะกิดเลยลองตรงคอดูนะ ตึ๊บเข้าคอเข้าคอ เข้าคอ ตะกิดนิดนึงตะกิดนิดนึงขยับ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 ปึ๊บกระดึบกระดึบคราวนี้เราต้องกระดึบกระดึบนะที่แบบกระดึบกระดึบ มาแล้วมาแล้วเป็นไง เล่นง่ายมากนะทุกคนโอเค อ้าวคราวนี้เราเล่นบอสซัมมั่งจาก Powerpuff Girl นะตืดเฮ้ย ตุ๊กตามันเหมือนจะเกี่ยวประหลาดประหลาดนี่ไงตืบแขนมันเกี่ยวอยู่นะลองดูก่อนเอามันออกมาก่อนนะเพราะแขนมันเกี่ยวไว้มันอาจจะตกเลยก็ได้นะเหรียญแรก ก็ไม่ร่วงแต่ก็โอเค อ้าวอันนี้ลองเอาขามันกดลงไปดูบ้าง ตึ๊บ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 เอ้ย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 ลงไหมไม่ลง นิดเดียว ต่อเลยคราวนี้เราใช้ขาเดียวนะกดมันลงมาเลยนะไม่ต้องคีบแล้ว จืดจึบมานี่ไงล่ะครับ ง่ายไหมทุกคน เราเล่นไม่กี่พอยต์เราก็ได้แล้วนะเรียบร้อยตอนนี้เราได้ทั้งหมด4ตัวแล้วนะและเมื่อเราได้ตุ๊กตาที่เราพอใจแล้วนะเราก็จะต้องไปลงทะเบียนนะก็คือเหมือนไปลงชื่อเดี๋ยวเข้าไปที่ตะกร้าสินค้านะ ปั๊บนี่มันจะบอกว่าตุ๊กตาได้มากี่ตัวแล้วนะเราก็เลือกไปที่ต่อไปครับทุกคนแล้วก็ที่อยู่จัดส่งเดี๋ยวเราไปที่ที่อยู่จัดส่งและเมื่อเรานะครับกรอกชื่อที่อยู่แล้วนะทุกคนก็ให้เราไปที่หน้าจัดส่งนะแล้วก็เขียนว่าส่งตุ๊กตานะทุกคนนี่เรามันโหลดสักพักหนึ่งนี่ไงนี่ไงมันก็จะขึ้นรายละเอียดทั้งหมดนะที่เราจับนะเราสามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์ได้ตลอดนะทุกคนก็เป็นอะไรที่สนุกมากแล้วอยากให้ทุกคนนะครับถ้าใครอยากเล่นไปดูที่เว็บ ufokatcher ได้เลยนะหรือว่าเข้าไปแอดไลน์ได้ที่ @ufokatcher เลยนะทุกคนมีแอดมินบริการตลอด
เฮ้ยพี่มาแล้ว
ฮะ มาแล้วเหรอตอนนี้มันส่งพิกัดมาแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคทุกคนเราจะไปจับตัวชายปริศนากันตอนนี้ไปก่อนทุกคนไปเร็วไปเร็ว มันยังไม่มาเลยว่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย